มาถึงแล้วนะคะอีสานซี นี่ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เปิดมาสักพักแล้วแหละ เรามาดูครั้งแรกเรามาดูนี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ นี่เดินเข้ามาก็ จะมีอย่างนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เหมือนเรามาทะเลเลยค่ะทุกคน นี่บรรยากาศ อุ๊ยน่านั่งจิบเบียร์ตอนเย็นๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นบนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบน ขึ้นบันไดไป ขึ้นบันไดมา ชั้นบนก็จะเป็นวิวถ่ายรูปสวยๆนะคะ นี่ อุ๊ย อยากถ่ายรูปตอนกลางคืนมากเลย สวยมากค่ะทุกคน วิวดีมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ติดถนนใหญ่เลย นี่ อันนี้จะอยู่ข้างบนนะคะ มองลงไปชั้นล่าง บรรยากาศดีมากเลยชั้นล่าง เหมือนเรามาทะเลเลย ตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายสอง ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถึงเย็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูด้านล่างไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในเป็นห้องแอร์ สวยมากเลย ลงบันได บันไดค่อนข้างชันนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ไปดูข้างในกัน อันนี้รอบๆร้านด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาข้างในกัน เปิดประตูเข้ามาช่วย
ว่าเออเท่าไหร่
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ
พอแบบว่าสั่งซื้อแล้วกิน หรือก็แบบว่ามีแรงแบบนี้เลยแบบว่าเหมือน ได้รับสารอาหารเต็มที่อะไรเงี้ย
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมาจากอาม่านะคืออาม่าพี่อ่ะคือเขาอะเป็นตอนตั้งตอนนั้นไงแต่ที่เราทำท้อง
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อาม่า เขามีการผ่าตัดแล้วตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนแบบ
อันนี้จะให้ดูด้านในค่ะ
ใจดีว่าคนสูงวัยก็จะทานได้น้อยถูกปะ
ใช่ใช่
พอเราทานได้น้อยเนี่ยมันก็จะไม่มีแรงดังนั้นมันก็เลยเหมือนเครื่องดื่มที่มัน